โอเคครับ วัยรุ่น วันนี้เนี่ยผมจะไปเล่นอ่าไฮโล นะครับเซิร์ฟมอร์แกนนะ มาดูที่ว่า เดี๋ยวหาตู้เอทีเอ็มก่อนทุนหมื่นหนึ่งเนี่ย ทุนหมื่นหนึ่งอ่ะมันจะได้เท่าไหร่นะครับ ก็จะได้ไปเล่นดูนะ งบหมื่นหนึ่งจะได้เท่าไหร่นะครับสำหรับไฮโลนะ ก็มีติดตัวอยู่ห้าหมื่นครับตอนนี้เดี๋ยวเข้าบัญชีธนาคารไว้สี่หมื่นครับ เข้า เอ ที เอ็ม ไว้สี่หมื่น โอเค
มีใครเล่นนอกบ้างครับ
กลัวกลัวกลัว โอ้ยกลัวจังเลย
กดมายังกดมายัง
มีใครเล่นนอกบ้างครับ
กดมายัง เดี๋ยวเข้า เอ ที เอ็ม ไว้นะ ฝากเงิน หน่วยสิบร้อยพันหมื่นโอเค
เล่นครับผมได้ผมเอาเสียงบิด
ฝากไว้ก่อนนะครับแล้วก็ไปเล่นดูงบหมื่นหนึ่งจะได้อะไร เมื่อ
เมื่อกี้ออกต่ำหรือออกสูงครับพี่
สิบเอ็ดครับ สูงครับ
หรอหรอ
ครับ
ผมจะลง
ใครเล่นนอกบ้างครับ
สูงละสามพันไปแล้วครับ เดิมพันสูงสุดสามพันนะแต่ละรอบนะ
นี่ไม่เรือละนี่ไม่เรือละ
แล้วก็ไม่ต่ำกว่าพันหนึ่งนะครับ โอเคดูแล้วมันจะได้ไหม โอ้ยเหี้ยเอ้ยแพ้นะครับโอ้โห มันไปต่ำนะครับเดี๋ยวผม
ใครใครเล่นนอกบ้างครับเล่นกับผมไหมครับ
ไปต่ำดู
มาครับมาครับ คนไหนฮะ คนไหนฮะ
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งเอาไหม
ไปต่ำอีกนะ ไปต่ำอีกนะ
หมื่นหนึ่งเอาไหม
ต่ำจะได้ไหมดูนะ
ได้ครับได้ ผมเอาต่ำดิผมเอาต่ำ พี่อะไรพี่อะไร
ผมก็ออกต่ำครับ
มีใครอัดคลิปไว้ไหมมีใครอัดคลิปไหม
ตาหน้า
ผมว่าเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยว
เอ้ยไม่เอาผมเปลี่ยนใจดีกว่าผมออกสูงดีกว่า
ได้ได้ครับได้ครับ
สามสามสามอีก ไอ้เหี้ยเอ้ยคุย กูไม่เล่นแล้ว ฮะ